สวัสดีครับไอซ์ครับผมวันนี้ไอซ์จะพามาดูเบื้องหลังการถ่ายของเรื่อง สายลับล่องหนครับผม ถ้าพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
ไม่ไม่สายลับจับเกย์
เฮ้ย อุ้ยหล่อนะวันเนี้ย ต้องรอติดตามนะคะ
เฮ้ยใครเรียกอ่ะครับว่าไงครับ
เฮ้ย ไม่ได้แอค
อ๋อทางโน้นครับอยู่ทางโน้น
ใครเรียกทางขวา เฮ้ย
เฮ้ยมาว่าไงว่าไงมาดิเข้ามา
พี่พี่ไม่มีใครเรียกไม่มีใครเรียก
เฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ใครเรียกวะ
เอ้ย
เอ้ยหรือว่าทางนู้นเนี่ย
อุ้ยอะไรติดผม
อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
หยิบไม่ออกเลยอะ
ทุกคนเลย
หยิบไม่ค่อยออกอะ
เอาเป็นว่าเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
เอาไปด้วยนะครับไป
ดูค่าทาง
ครับผม
เจ
ได้
ที่อยู่อยู่ไหน
แล้วก็
อยู่ในรถเลย อยู่ตรง
ส่วนผีวิญญาณก็ค้ำๆขาวๆแต่งได้เลย
สวัสดีครับผมพี่ไอซ์ครับอันนั้นชาวีครับ ผมพี่ไอซ์ครับ
นี่
สามสี่คน
สลับค่ะสลับค่ะ
วันนี้รับชมหนังกับผมนะครับนี่ผมเป็นพระเอกครับผมชาวีอยู่นู่นครับผมพี่ไอซ์
ติดพูดไอเนี่ยเนินเนิน
คือคนใต้อะรู้เลยว่าคนใต้
ตายอ่ะตายเขาก็พูดแบบนี้นะครับ
เคลื่อนได้แล้วก็
อะไรนะ
เคลื่อนได้แล้วก็กล้อง
เคลื่อนแล้ว
ก็คือจัดฟิล์มใหม่ได้เลยอะพี่
รักลูกรุนแรงจังเลย
ยิงไปแล้วเมื่อกี้
เออ กล่อมลูกใช่ปะ
ชิบหาย
มา ถอดห้าสี่สามสอง
บัวลอยบัวลอยเกิดอะไรขึ้นบัวลอย
เออเออคุณคุณบิวอะค่ะ คุณบิวเขาเมาอาละวาดแล้วก็ตกใจทำให้คุณหนูร้องอะค่ะ
คุณหนูคุณหนูก็เลยตกใจ
คุณหนูก็เลยตก
ไป
คุณบิวเธอเมาแล้วก็อาละวาดนะคะคุณหนูตกใจก็เลยร้องนะคะคุณผู้ชาย
แล้วเดินต่อเลย
สี่สามสอง
บัวลอยบัวลอยเกิดอะไรขึ้นบัวลอย
เออเออ คุณบิวอะค่ะ คุณบิวเขาเมาแล้วก็อาละวาดทำให้คุณหนูตกใจร้องอะค่ะ
ครับ
ทำไมคุณทำตัวแบบนี้ แค่รู้บ้างไหม
พอบิวมาหนูขยับหลบ
อย่างนี้เหรอครับ
เข้าทางไหนอ่ะพี่ไออยู่ตรงไหนพี่ไอเดินมาทางนี้เหรอ เข้าไปได้เลย อันนี้เข้าไปได้เลยสาม โอ้ยเมาเมาเดินเซเมาเมาอะสิ เอาทำไมเรารถสุดสูงเลยนะ
เขาดีที่หนึ่ง
ไม่รู้ว่าเป็นที่หูฟังหรือว่าอะไรมันชอบขัดขัด
ดูฟังฟังได้
เอา อ้าว อุ้ยข้างบ้าน
อุ้ยตอนท้ายอะ
ห้า สี่สามสอง
อย่า อย่าฉันก็แพ้ดิ ถึงฉันจะไม่ได้รักคุณอะนะ แต่ฉันก็ไม่ยอมให้คุณไปเสวยสุขกับใครหรอก ถ้าฉันไม่มีความสุขคนอื่นก็ต้องไม่มีความสุขเหมือนกันอะเฮ้ย
โว้ยน้ำขานเว้ย
เออรำคาญเหมือนกันเว้ย
บัวลอยส่งลูกมา
เฮ้ยนี่จะเอาลูกไปไหนอะเอาคืนมานะเฮ้ยคุณจะไปไหนอะเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย เฮ้ย มองอะไร นี่ กลับมา
ค่ะ นี่นะคะ มาพี่ไอแอบถ่ายนะคะ แอบถ่ายเบื้องหลัง
ไอเป็นคนแบบนี้
ป๊อปเลยยกนี้
ยกมาก็เป็น ก็ทับลงอย่างนี้ได้ไหม
ถ้าพร้อมแล้วพี่ไอ
สูงขึ้นอย่างนี้ได้ไหมพี่
ยาวออก
ยาวออกนะ
เฮ้ยวันนี้หล่อมากเลยอ่ะ
บัวลอยปิดประตูแล้วลงมันจะ
นี่กระตุกสูตรกระตุกสูตร
บัวลอยลงวิ่งมา
วันนี้แสดงเป็นอะไรคะสายลับปะ
นักสืบ
บัวลอยวิ่ง
เฮ้ย
นักสืบจับชู้
ได้ไหมพี่ไอให้บัวลอยวิ่งลงมาจาก
งาน easy easy นะพวกผมหายตัวได้
นี่ล่องหนได้
บัวลอยบัวลอยก็ลูกฉันเป็นอะไร
หล่ออะ
ได้ไหมพี่
ระวังหัวลูกนะ ป๊อก เฮียฮาเลยนะหนังหนังกลายเป็นหนังฮาเลยนะ
เดี๋ยวพี่ดีมเรียกแล้วหนูก็วิ่งค่ะคุณผู้ชายแล้วก็วิ่งออกมาเลยนะ
ให้หนูลงจากบันไดเหรอ
ไม่ไม่ออกจากห้อง
เท่
ก็กินมาไม่ได้ พี่ไอเดี๋ยวพี่ไอจะเข้าตรงนี้ เอาเสื้อบ
อลบอล
พอจบ dialogue วันนิ่งเลย
พี่ดิวล็อกเข้าไปให้หนึ่งตลอดเลยพี่ผม เออ
สวัสดีครับ
มาเลยจ้ะอย่างนี้นะพี่
ได้
โอเคพี่
อย่างนี้นะ
เออ
โอเค
ครับ
มา
ไปเลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวตอนที่ค้างพอ record ใหม่รอบพี่บิวรอพี่ไอย้อนนะห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
เฮ้ย นี่ นายหายตัวได้เหรอ
เป็นไฟใช่ไหม
นั่นไง
นั่นไง
ครับครับ
นั่นไง นั่นห้าสี่สามสอง
นี่เป็นคอนโดคุณแจ๊
ชิโร่ชิโร่ขออีกที
คุณแจ
คอนโดคุณแจ
คอนโดฉันแอบ
อ่านี่กุญแจคอนโดฉันแอบเอา
ไปก่อนนะครับ insert พี่ดิวยื่นกุญแจให้นัด
อีกแล้วพี่
อินเลย insert เลยเดี๋ยวเข้าแท็กแท็กค่ะ
ไปก่อนนะครับ
record นะคะอินยื่นมือถือนะจ๊ะ
หันหันหันโทรศัพท์มาหาผมนิดนึงดิพี่
เปิดเสียงไหม
ไม่ต้อง
โอเคพี่
อ่ะอ๋อเพราะเดี๋ยวมันจะแทรกเข้าแฟนแบ็คเลย
แต่คุณอย่าลืมนะครับว่าคุณใช้ความรุนแรงในครอบครัว ถ้าหลักฐานเนี่ยไปอยู่ในไปอยู่ในมือของสามีคุณ
เขาฟ้องคุณได้ง่ายๆเลยนะครับ
ง่ายๆเลยนะครับ
ต่อครับพี่ไอซ์พี่
หล่อมากวันนี้
เก็บไปด้วยนะเพื่อนไปเลย
เท่เลยอ่ะ
หมดเวลาแล้วเหรอ มา เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเบื้องหลังวันนี้ สนุกหรือเปล่าครับ ถ้าสนุกนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และก็ subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ไอ้ขอตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
โทรศัพท์พี่อยู่ในกระเป๋า
หายตัว
โอ้ย โอ้โห มองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย